แล้วนกเพนกวินบินได้ไหม
บินไม่ได้แต่มันสามารถสไลด์ได้
นกเพนกวินน่ะนะ
ใช่
ทำไมมันถึงบินไม่ได้
แล้วมันจะมีเงี้ยงด้วยนะ
ฮะ
มีเงี้ยงด้วย
เหมือนปลาดุกเลยนะ
ใช่
ปลาดุกก็มีแง่งมันบินได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แต่ก็มีเงี้ยงที่ปีกนะ
อ๋อนั่นเขาเรียกว่าครีบมันหรอกนะ
ปีก ครีบหมายถึงเงี้ยง
เหรอ แล้ว นกเพนกวินมีปีกมันบินไม่ได้ แล้วไก่มันมีปีกมันบินได้ไหม
ได้
ทำไมมันถึงบินได้อะ
เอาตัวมันใหญ่นิดหน่อยไง
อ๋อ
นกแพนกวินปีกเล็ก ก็จะบินไม่ได้เพราะว่าปีกไม่ใช่ใบพัด ไก่นั่นแหละจะมีปีกใบพัด
อ๋อ เหรอ
ตัว
เอาแล้วเป็ดละบินได้ไหม
เป็ด บินได้บินได้
แมงวัน
ได้
ผีเสื้อ
บินได้
อืมกางเกงใน
บอ
<laughs> เออไม่ใช่มันเป็นของใช้มันบินไม่ได้ อ๋อพ่อรู้แล้วแล้ว อะไรที่บินได้อีกอะ ช้างบินได้ไหม
บอ
พ่อเคยเห็นดูในทีวีมีช้างบินได้ด้วย
มันคือช้างอะไร
ซูล่าบินได้ไหม
บอ
อ้าวไม่ได้อ่ะ บิงล่ะ
บอ
แล้วพอพิตตี้วูด
ได้
ทำไมพอพิตตี้วูดบินได้
เอาวูดหมายถึงบินไง
อ๋อเหรอ โธ่ก็ไม่รู้เนาะ กบบินได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
กบบินไหม
แต่แลบลิ้นยาวนะ
<laughs> อ้าวแล้วกิ้งก่ากับกบใครลิ้นยาวกว่ากัน
กบนะ
ทำไมถึงว่างั้นนะ
เอาว่ากบสามารถเอาลิ้นยาวถึงต้นไม้ได้
อ๋อ
ถึง ได้ ถึงได้อะ
แล้วงูล่ะมันมีลิ้นไหม
มี
งูมันแลบลิ้นยาวทำไมอะครับ
เอาแลบลิ้นยาวสองแฉก
หืม
สองแฉก
ทำไมลิ้นงูเป็นสองแฉก
เอามันคืองูเนาะ
อ๋อเหรอ แล้วกบมีลิ้นกี่แฉก
หนึ่ง
เคยเห็นเหรอ
แมน
อ่า
เสร็จแล้ว
อ่าไหนขอดูหน่อยสิ โอ้แป๊บเดียวอ่ะโอเคสวยงามมาก
สามอัน
ก็สวยนะอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยถ้างั้นอ่ะ
ทำไมทาฟอร์เมอร์ทำไมกลายเป็นคำ